กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ๋ย บ่าวเชียงกะมาหาลุงน้องทงพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางป้าเพิ่นก็ได้แจ้งมาพี่น้องเอ๋ยว่าเพิ่นสิขึ้นบ้านขึ้นซานมื้ออื่นพี่น้องเนาะ ก็ถึงตรงกับวันอาทิตย์พี่น้องเอ๋ย บ่าวเชียงก็ได้เดินทางมาพี่น้องเนาะ พอดีซื้อแนวอยู่แนวกินมามอบให้ลาวพี่น้องเอ๋ย เป็นพวกหมูพี่น้องเนาะ หมูจำนวนอยู่ 5 กิโล แล้วก็เป็นข้าวต้มขนมพี่น้องเอ๋ย แล้วก็มีน้ำนำพี่น้องเนาะ สิมามอบให้ลาวนี่แหละพี่น้อง ให้ลาวเฮ็ดกินพอตามพิธีนี่แหละพี่น้องเนาะ โดยก็บ่ได้จัดใหญ่ใหญ่เตดอกพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องตามบ้านใกล้เฮือนเคียงนี่แหละเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิน่าจะได้ปัดกวาดเฮือนซานเสร็จที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ โดย ซึ่งมามื้อนี้พี่น้องเนาะ เป็นแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย ที่บ่าวเชียงมามอบให้ทางป้าลุงน้องทงมาภายในมื้อนี้พี่น้องเนาะ เป็นเส้นหมู หรือว่าเป็นน้ำใน เป็นข้าวต้มขนมพี่น้องเอ้ย โดยเป็นเงินของทางแม่ใจดีพี่น้องเนาะ ทางแม่เพิ่นก็บ่ให้ออกประสงค์ออกนามพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่ทาง USA พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย โดยเพิ่นก็เป็นคนบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ เป็นคนลาวเฮานี่แหละ โดยเพิ่นก็ได้ส่งเงินจำนวนมาผ่านในช่องของบ่าวเชียงพี่น้องเนาะ โดยก่อนอื่นบ่าวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่อยู่ทาง USA เด้อเนาะ ก็ขอให้ทางแม่และภายในครอบครัวจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ เจ้ามาให้ส่ำนี้ก็ขอกลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ สาธุพี่น้องเอ้ย ปะ โอเคพี่น้องเนาะ ถือว่าแดดแฮงพี่น้องเอ้ย มากะตอนเที่ยงๆ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเชียงสิไปทักทายถามเพิ่นรายละเอียดอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กะเบิ่งรูปร่างทั้งบ้านที่ส้นที่เซาของลุงน้องทงอีกรอบหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย กะถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นผ้ากระจาด ผ้ากระจาด เป็นพวกอันนี้น่าจะเหลือหรือว่าบ่พอดี เดี๋ยวไปถามทางลุงเพิ่นอีกรอบหนึ่งพี่น้องเนาะ เอ้า เฮ็ดหยังอันนี้
ฟังกันนอน อ้าว คืนนี้ฝนตกเลย
สบายดีพ่อ
เจ้า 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 สบายดี ฟังนอนคืนนี้ฝนตก
คืนนี้บ่ สบายดีน้องชาย
ก็เลยย้ายมานอนนี่
เออ เด้อ เด้อ โอ้ เนาะ แล้วเร็วเนาะ ถือว่ามาปานนี้กระเทิบนี่ต่อลงในบัดนี่
แล้ว แล้ว
คักดีเนาะนี่
ตอนแรกก็มุงข้างนั่น
โดย
ข้างนี้แล้ว แล้ว
โดยใส่อันแม่เด้ อ๋อ สบายดีเด้อแม่เด้อ โดย โดย อันมานั่งพี้ก็ได้ไหม เนาะป้าโตถือว่ามาแดดมื้อนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้
บ่ได้หยุดหย่อน
โดยโดย โอ้นี่เด้พี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ
บ่ได้ต้นลมต้นเงามัน
อันนี้อาจจะว่าเฮ็ดช่องลมนะเนาะ
เจ้าเจ้า
ช่องลม
โบราณเลยตัว
พัดออกมา
เอาลวงเลยนะตัวนี้ มันลมพัด มันบ่พาเด้เฮามุงตัวนี้เด้
ดูเอาโทษด้วยเฮาเยียงถึงก่อนแป๊บนึง
นี่ก็ปลาเลย
โอ้ยังอันนี้อยู่เนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้ขึ้น
ยัง
พัดกวดเต็มห้อยเดี๋ยวเนาะ
หังกะเกียมว่ะ
ดู
นี่จะฮุบมันยังขึ้นไว้คืนนี่ฝนตกนั่นแหละ พากันนอนอยู่นี่คืนนี่
เป็นพากระจาดนี่พอดีว่าพอดีว่า
เจ้าเจ้าพอดีนี่เหลือแผ่นหนึ่งพอดี
เหลือแผ่นนี้
เหลือก็บ่เหลือแล้วยังที่ขังทั้งนั้นเด้
โอ้
พอดีพอดีเลย
ดู
ดีเหมาะ
เนาะถือว่า
ขังมึงนั่นก็สิ
สำเร็จบัดนี้เนาะ
ตั้งก็สีเหลือสองแผ่นแล้วก็สิเอาตัวเก่าหั่น
อ๋อฟังนั่นก็ต่ออีกบ่
เด้ตอกแล้วแหละ
โอ้
ยังอีกสองอันมื้อแรงนี่ก็มุงเนี่ย
ดูแต่ว่าตัวนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยเฮ็ดอีกเนาะ
เจ้า
ขึ้นเอามือก่อนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ดูอันมืออื่นซะบ่
แม่น
อ๋อ
ว่าซั่นทางตัวนี้ก็ได้
แห้งบ่มี
ในมุงแล้ว
บ่อนอยู่เลยได้ก็แห้ง
ข้าวน้ำพ้นนี่แหละ
โดยอยากเร่งเลยเนาะ
เจ้า อื่นก็
โดยใช่น้องทงกินข้าวหรือว่าล่ะ
มืองามยามดี
มันกินบ่
พอดี
โดยกำลังสิแกงหน่อไม้ให้
กำลังเฮ็ดกิน
อย่านางอยู่
โดย
เพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดปลาสบุญซื้อมาให้พร้อมหัน
ชื่อปลานิล
ซื้อปลานิลกับซีนหมูมาหาต้อน
มาให้
นี่กำลังแกงกินแกงหน่อไม้แน่
โดยอันแขกคนนี่หาลายเติบอยู่บ่
ก็บ่
ลายไปได้แหละซ้ำเก่านี่แหละ
ซ้ำเก่าแหละ
มีคน
พี่น้องใกล้เคียงอยู่นี่แหละ
มานี่แหละเขาลาตีละ
บ่ได้หลายดอก
อ๋อบ้านใกล้ขึ้นเคียงเฮา
แม่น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 
เฮานี่แหละ
บ่ได้หลวงได้หลายไผมากเพียงหรอกเฮ็ดพอเป็นวิธี
ก็เป็นวิธีแหละจ้ะ
แล้วก็แล้วท่านน่ะมันเฮ็ดใหญ่
นั่นแหละมันนี่แหละใกล้เคียง
แล้วอีแล้วตามมีตามคลองเพิ่น
ก็โอเคเนาะสำหรับผู้ดีอันเฮามามื้อนี้ก็ซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
แต่ว่าเป็นอันมันอาจจะเจ้าหาแนวเก็บไปก็ได้เด้อแม่เด้อ
ได้ได้ได้
เพราะว่าเป็นอันหมูเฮาซื้อหมูมา
ให้เขาเอาถังมาแช่น้ำแข็งไว้
ซื้อถังมาก็ได้
เจ้าเจ้าถังอยู่เฮือนมีอยู่
เพราะว่าถ้าเทื่อนั่นมื้ออื่นเช้าพุ่นเนาะยามมันเสีย
แม่นแหละมีแต่
ถังน้ำก้อนมาแช่ไว้
ใส่ติดนี่ก็ได้
ให้เพิ่นเอาถังมาใส่เอาบ่มีถังน้อยเอาอยู่เฮือนก็ได้มี
โดย
อยู่ในบ้านมาน้องทงแลนมาเอาวางจะหน่อยซื้อน้ำแข็งมาเลย
<laughs>
เพิ่นวางว่างให้ลูกเมื่อ
เดี๋ยวแป๊บหนึงเนาะน้องทงเป็นจังได๋ล่ะคือมักใส่ได้เสือตัวนี้นี่
ยัง <laughs>
ฮะ
แล้ว
มักแห้งบ่
เพิ่นว่าอบผิวเพิ่นว่า
แม่นบ่
มันนึกมันสิเย็นเสื้อ
แม่นแหละ
มันเป็นผ้าอัน
สิเย็นมันเป็นเสื้อผ้า
มันเป็นนวลแบบนุ่มๆบ่เนาะ
พัด
โอ
เฮ็ด้เวียกก็เหือออกแล้วมันสิเย็นนะ
โดย
มันบ่แม่นลีลง
ลักษณะแบบมันเสือดำหมอแต่พ่อแต่แม่เฮาตะกี้เด้
<laughs>
นุ่งคักอยู่
โดย
แม่นมันเย็น
โอ้เนาะเดี๋ยวว่ามายามใดก็ อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวอ้ายจองเด้อ เดี๋ยวสิซื้อมาให้ตัวใหม่เด้อเดี๋ยวสิหามาเพราะว่าเบิ่งนี่
<laughs>
ยากได้เนาะ เพิ่นมักใช้แต่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวอ้ายสิจองเดี๋ยวอ้ายสิหาตัวใหม่มาให้ สลับหมุนเวียน <laughs> เนาะถือว่าท่านได้กินข้าวกินน้ำบ่มื้อนี้กะ
กำลังแต่ง กำลังคั่วกิน
เด็ดในอยู่ในกินอยู่เนาะ ดูเลย <laughs> เนาะถือว่าอยู่ห่มส้นนี่ก็ หลายคนเนาะมานี่
พากันเบิ่งกัน แบบเพื่อนเพิ่นส่งมาให้น้องทงเบิ่งโอ้ว่ามันกำลังงามเนาะ
เลย เป็นแบบมันออกเพื่อนใหม่บ่บุเล่นเนาะ
โมเดิร์น
แม่นๆบ่เล่นแหละสมัยนี้มันงาม
แม่นแหละ
ถ้าเป็นดั้งนี่มันอยากตกยุคเลยเอาแบบบุเล่นส่งมาเหียนรถ
แม่นแหละ เพิ่นมีสร้างก็สร้างก็บ่มีก็ลุงก็เฮ็ดก็ได้การว่าเวียกปูนก็
<laughs> ยากดอกเนาะ
ลุงก็เฮ็ดได้เบิดนะ
<laughs>
เวียกปูนเวียกหยังลุงเฮ็ดได้เบิด
พอดีแล้วมี แนวเฮ็ดบัดนี้เนาะ
ครบเบิด มือเครื่องมือ
เลย
บ่ยากว่ะ
ไปจ้ะเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปเอาเครื่องของก่อนเนาะ
เจ้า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 
เพราะว่ารถเข้ามาจอดพี่บ่ได้เนาะ เดี๋ยวไปเอากัน ไปน้องทงไปเอาซอยอ้ายนี่เนาะ
ไป ทง โอ้ยบ่ได้แก้ออกเลยใหม่ทีนี้ก็ <laughs> ออกไป ก็บ่ทัน
โอเคพี่น้องเนาะออกมาจากรถแล้วพี่น้องเอ้ย น้องทงเพิ่นมาอุ้มน้ำซอยพี่น้องเนาะครับสิ้นหมู นี่แหละพี่น้องเนาะคุณ ไป
เดี๋ยวไว้ ใจเย็นๆ เขาเอาไปใส่วะ
อ้าวอ่ะ เรียงไว้นี่ก่อน นะโอเคพี่น้องเนาะขนเครื่องของมาแล้ว โอ้เขาหาโลกับบักหลายนึงเนาะหมูกะอ๋อโต
หาโลบ่นี่
หาโลพอ
โอ้
กะอันข้าวต้มขนมแม่เด้อไปใส่อันนั้นเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
กับมันเวลาเด็กน้อยมานี่แหละก็ได้ จิกให้เพิ่นกินน้ำ ฮ้อนแท้ยามมานี่กะ
แดดได้มันนี่
<laughs> แดดแห้งมื้อนี้เนาะ
แดดขึ้นกี่พ้นนี่ก็บ่จัก ขับมาจ้าคือคืนนี่
เลย
คืนนี่ก็พากันสินอนอยู่บนเก่าเลย คงเลิกยังออกไปเลยหญ้าตอง จ้ามาเขาก็ฮุบมานี่มัน
เลย อันว่าเป็นพวกผักพวกหญ้านี่จังไปซื้อที่หลังเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
เลยไปซื้อเอาตลาดละแปดตลาด
โดย
เช้าเขาไปซื้อเอาดอกบ่ยากละ
อืม
พวกผักพวกหญ้า
ลาบมาบ่หรือว่าเฮ็ดไปได้แม่หมูส่วนหลาย
เฮ็ดลาบเอาหั่นแหละ
อืม ลาบเอาเนาะ เป็นผักเป็นหญ้าถ้าเฮาที่แรกว่าสิซื้อมาให้ยามมันเหี่ยวเนาะ
แม่นแหละเฮาบ่มีบ่อนเก็บ
เพราะว่าเพื่อ
ไปซื้อเอาตอนค่ำๆแล้วก็ไปซื้อเอา
เขาไปซื้อเอาก็ได้ดอกยามค่ำ
อืม
จังบ่เหี่ยว คือเฮามีแนวเก็บมีตู้เย็นเก็บไว้ใครอยู่
นี่ในน้ำตู้เย็นบ่มีเนาะคือว่านะ
เอาอัน
<laughs>
ใส่ ตู้แช่เอานั่นแหละตู้น้อยๆนะ
แม่นแหละ
โดย
ก็ซื้อน้ำแข็งมาใส่เอา
จังหน่อยเขากินข้าวแล้วเขาไปซื้อเอา
อืม อ่า
เอามาเลย ซื้อแข็งมาเลย เอามักไว้
นะซะเนาะถือว่าถ้ารอผู้แลมื้ออื่นผู้แลบัดนี้เนาะ
โดย
ว่าสิบรรยากาศสิส่ำใดเนาะเดี๋ยวซุมเฮาก็สิเข้ามาอันประมาณคือเก่าหั้นแหละ
เจ้าเจ้าเจ้า
ซ้ำเก่าหั่นแหละซ้ำ
8-9 โมงพุ่นแหละเนาะ
น้องทงหั่นแหละ
อ๋อ
บ่เศร้าบ่สวยผู้ดีงาม
<laughs> 8 โมงเนาะ8 โมงพอดีงาม
ดีงามเลย 8โมง 9โมง8โมง
8โมง9โมง อืม โดยทางทีมงานเฮานี่บอกไปแน่ไหม
แม่น้ำพิงหั่นแหละสบุญเพิ่นเข้ามาเมื่อกี้นี่ก็
อ๋อองค์ไอ้บุญบ่
ยังแต่อัน
อืม
บ่าวเตี้ยงหั่นแหละ ให้ น้องทงนี่แหละเพิ่น มีโทรศัพท์เด้เพิ่น
โดย อื
เฮ็ดเป็น
ม โดยกะ
แม่ผัดเฮ็ดบ่เป็นก็มีอยู่โทรศัพท์มาเฮ็ดบ่เป็น
เฮาโทรอันเอาทีมงานได้มาเบิดพอมันม่วนมันซื่นแน่เนาะ
นี่แหละทีมงานเก่า
แม่นแหละแม่นแหละ
พอมันคึกมันคืนแน่มัน
เฮา เขา
บอกอัน
เยาวบ่เยาวนั่นแหละ
โดยทางว่ายาวเนาะบ่บุญบ่จัน
น้ำบ่าวเสียงเองหั่นแหละ
แม่นแหละ
มานำกันเบิด
บ่าวจันมันยังหั่นหมดทีมงานหั่นแหละ
อืม
ส่งเพิ่นหาดอกแล้ว
โดยโดย
แม่ก็ มีโทรศัพท์ผัดเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดได้ซะ
เนาะ <laughs> ดิ้นบ่ได้เป็นบ่เป็นบ่
จะเบิ่งเนาะ
เบิ่งแต่ YouTube บ่ได้เบิ่งแนวอื่นเฮ็ดบ่เป็น
เบิ่งเป็นอยู่ เฮ็ดบ่เป็น
อ๋อ
<laughs> จักโง่จักจ้าแหละบ่เป็นอยากโทรหาไผก็บ่เป็นได้เฮ็ดได้บ่เป็นโทร
โดยโดย
คำบ่ใส่อัน
นี่เขาเปิดให้
ตั้งโต๊ะน่ะ
อืม
คำไปโทรอัน สัมผัสน่ะบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นเพราะได้แต่เบิ่ง
โดย
YouTube มาแล้ว
<laughs> ฮะสะเนาะก็เดี๋ยวก็จังบอกทีมงานกันพุ่นแหละมื้ออื่นพุ่นน่ะเนาะจึงสิมาพร้อมมาพร้อมตากัน เบิ่งว่าสิมีไผมาแน่เพราะว่าบางเทื่อก็ยันติดเนาะบางคนก็ มาเบิ่งกันอีกตัวหนึง โดย ฮะเดี๋ยวเป็นผักเป็นหญ้าเดี๋ยวเจ้าไปซื้อเดี๋ยวเฮาสิมอบเงินให้อีก 100,000เด้อแม่เด้อ
เจ้าเจ้า
ไปซื้อผักซื้อหญ้าเป็นพวกแนวกับแนวนี่แหละเนาะ
เจ้า
อ่ะแม่อ่ะ เลย
สาธุ อยู่ดีมีแฮง
นี่แหละเนาะ โอเคเนาะบัดนี้เนาะทีเดียวก็รอมื้ออื่นให้เฮาสิเข้ามาใหม่เด้อ
เจ้าเจ้า
พอดีมื้อนี้ก็ฟ้าวไปอีกได้หม่องเนาะ เด้อจังไดก็เก็บเมียนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เด้อสบายดีเด้ออันเฮ้ย
สบายดี
สุดท้ายนี่ก็เดี๋ยวอันให้แม่ครับ ทางภายในครอบครัวเนาะกับน้องธงนี่แหละดุมมือ เป็นตัวแทนแม่ก็ได้เนาะอันฝากขอบคุญขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่ทาง USA เพิ่นได้ให้ บ่เสียงนี่แหละซื้อแนวอยู่ในกินมาให้ ภายในมื้อนี้เนาะเพื่อ จัดขึ้นเฮือนซานมื้ออื่นเป็นน้ำพวกอันนี้แหละเป็นหมูเป็นหยังข้าวต้มขนมได้กับเงินจำนวน 100,000 กีบ ทางแม่เพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเรียงนาม แต่ว่าแม่เพิ่นก็เป็นคนลาวเฮานี่แหละ เนาะ
เจ้าเจ้า
โดยเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นแหละครับฝากให้แม่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
สาธุฝากเงินฝากคำมาซื้อคงอยู่คงกินขึ้นเฮือนใหม่ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้อให้เพิ่นมีโชคมีลาภแต่นี้ต่อไปเด้อให้เพิ่นมั่นเพิ่นยืนสุขภาพแข็งแรงสาธุ
สาธุเนาะแต่ว่าผู้ให้กับผู้รับก็ขอให้ บุญนำคำสู่เนาะให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะสาธุ
สา ธุ
ครับก็สิขอตัวเดินทางนะแม่เด้อวันนี้เด้อ พอดีทั้งบ่จันกับทีมงานก็รอถ่าอยู่เนาะแต่ปีไปว่านี่มื้ออื่นพุ่นละ
โดยโดยโดย
ถึงพ้อกันอีกเทื่อนึง
โดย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 
เดี๋ยวกลับกันเด้อวันนี้เด้อสบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้ย
ตัดไม้ก็มี
โอเคพี่น้องเนาะ
ครบแล้ว
ดู น้องธงเดี๋ยวอัน ไปหม่องที่เจ้าพุ่นนั่นล่ะเด้อวันนี้เดี๋ยวอ้ายสิตามไปพุ่นอีกเนาะที่ใหม่พุ่นแหละ สิไปเบิ่งที่เบิ่งห้อยอีกรอบหนึงเนาะ เดี๋ยวว่ามีหยังอ้ายสิมอบให้มื้อนี้เนาะเดี๋ยวไปดุ้นน้ำกันพุ่นแหละ เดี๋ยวไป อ้ายถ่ายเบิ่งบริเวณรอบนี่ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอีกก่อน
ไม่บอก
โอ้นี่เด้พี่น้องเนาะ
ไม่บอกละ จำแล้วแหละ นี่เราเติมใหม่กัน แล้วก็สีพ่อหรือบ่นั่นแหละ
โอ้คักแท้แบบเนาะ ทางนี้ก็โตเสียเน่นถือว่าจับเบิดทั้งสองข้าง
พอได้ต้นห่มนี่แหละ
โอ้ สังกะสีนี่พอดีว่าพอ
นี่บ่พอดอกเรือสองแผ่น
แม่นบ่เดือนนี้เดือนสองแผ่น
เก็บตัวเก่ามันแล้ว
อ๋อเก็บตัวเก่าใส่น้ำ อันนี้คอกแว่น้องทงอันนี้เนาะ
แม่น
โอ้แว่เพิ่นพี่น้อง <laughs> พอได้เนาะบ่ให้เราฟ้าวเร่งนี่ไหนพี่น้องแต่ก่อนเพิ่นนอนอยู่นี่เนาะครอบครัวเพิ่นนอนอยู่นี่แต่ มีขี้แว่พี่น้องเนาะ <laughs> ต้องนอนขึ้นมานี่ก่อนบาดนี่ เร่งมาหนึ่งบืนพุ่นแหละโอ้นี่เด้พี่น้อง กว้างขวางดีเนาะโอ้ดู เย็นเป็นสุขบาดนี่ เอากลับก็เด้อบาดนี้เด้อโอ้ย โอเคพี่น้อง พี่น้องเนาะ อันนี้ก็ล้อน้องทงพี่น้องเอ้ย ได้ใช้งานแน่นอนแหละเนาะเดี๋ยว จอดพักผ่อนก่อนนี่พี่น้องเอ้ย ดีน้องทงก็ให้อันบ่เสียงให้น้องทงเพิ่นไปที่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปที่ใหม่ลาวเนาะที่ บ่เสียงสิไปพุ่นอีกต่ออีกพี่น้องเอ้ย นี่เป็นตัวหินอ่อนเนาะ โอ้เด้อ ฮะโอเคสัพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้พี่น้องเนาะคือมื้อนี้กับบ่เสียงกะ มามอบเครื่องของเนี่ยอยู่ในกินให้ทั้ง ป้าน้องทงและลุงเราพี่น้องเอ้ยเนาะ เสร็จสิ้นเป็นที่เฮียมห้อยละพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ที่ส้นที่เศร้าเราพี่น้องเอ้ย บ่โศกบ่เศร้าอันบ่โซมคือเก่าแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้เนาะถือว่า เราก็บ่เคยได้แบบนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โตดีอกดีใจหลายแล้วกับพี่น้องเอ้ยเนาะ เลยอ่ะโอเคพี่น้องเนาะเครื่องของที่บ่เสียงมามอบให้ภายในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินเครื่องของของทางแม่ ใจดีพี่น้องเนาะอยู่ทาง USA พี่น้องเอ้ยทางแม่เพิ่นก็ บ่ให้ออกชื่อเรียงนามพี่น้องเอ้ยเนาะโดยบ่เสียงก็ขอให้ทางแม่อยู่ฝั่งนั้นก็ทำการทำงานสิ่งใดในตอนนี้ก็ขอให้รุ่งเรือง ในการที่การงานตลอดไปเด้อเนาะสำหรับแม่ใจดีมอบหมายให้ไปเสียงภายในมื้อนี้เนาะขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดไปสาธุเด้ออ่ะโอเคพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามได้รับชมได้ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะโดยสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่เสียงก็สิได้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะสบายดี